ครับก็มาฟังเสียงในฟิล์มหน่อยนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ฟังมาเสียนาน วันนี้ก็เขียนบทกวีในแนวสำเนียงลาวนะครับ ชื่อบทกวีว่า เคียดไผ นอหล่า เคียดก็คือโกรธนั่นเอง ไม่พอใจนั่นเองนะครับ ไผก็คือใครนะ หล่าก็คือ จะเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกเด็กด้วยความเอ็นดูด้วยความรักนะครับ ถ้าเป็นชายก็เรียกบักหล่า ถ้าเป็นหญิงก็เรียกอีหล่า ที่จริงหล่าหมายถึงคนล่าสุดนั่นเอง ลูกคนเล็กนะครับของแม่ น้องสาวหล่านะ น้องสาวคนล่าสุด ลูกชายหล่า ลูกคนเล็ก ลูกคนล่าสุด น้องคนล่าสุดประมาณนี้ เพราะฉะนั้นด้วยความรักส่วนมากก็ใช้เรียกผู้หญิง น้องหล่า เคียดไผนอหล่า มาฟังดูว่าเป็นอย่างไร เห็นเจ้านั่งหน้างอ บ่ม่วนชื่นในหัวใจ จักว่าเคียดผู้ใด๋ จ่มฟูมฟายอยู่หลังบ้าน อารมณ์เป็นตาย่าน เลยผ่านไปบ่กล้าถาม ตั้งใจสิมายาม สืบไต่ถามเบิ่งจักหน่อย แว่วงินเสียงด่าป้อย ฟึดฟัดฮ้ายอยู่ผู้เดียว จั๊กไผแหย่ฮังแตน พากันแล่นหลบหลีกวุ่น แมงหน้าง้ำเคืองขุ่น ตีกระทบอยู่พุ้นพี้ สิไปลี้อยู่หม่องใด๋ จั๊กเคียดไผ นอหล่า หันหน้ามาเว้านำแหน่ ไปมาแหว่เคยยิ้มให้ มื้อนี่หน้าบึ้งญ้อนอิหยัง หรือว่าซังเพื่อนบ้าน สิฟ้าวแล่นหนีไกล บ่ฮ่ำฮอนหัวใจ อาลัยพอน้อย ขอกาแฟดำจักถ้วย กะสิอ่วยอำลา คันบ่อยากเห็นหน้า สิบ่มาจักเทื่อ หากหัวใจบ่เอื้อ ชาจักถ้วยกะบ่จิบ หล่าเอย สวัสดีครับ